พี่น้องมากินตำกันอีกแล้วพี่น้องปองป่ายมาเด้อเลิกงานเลิกการมากินตำน้องควายอีกแล้วคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตำหมูยอแซ่น <laughs> กระเด็นกระดอน ใส่กุ้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอามามามากินน้ำควายเด้อพี่น้องปองป่าย สุขุสุคนมาเด้อ กับคำม่วนพาแซบเด้อพี่น้องปองป่าย ตำหมูยอพี่น้องปองป่ายใส่อันกุ้งผักกับเฮา มาพี่น้องปองป่ายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายซุมเจ้าทั้งหลายมาพบเพาะกับคำม่วนพาแซบอีกเด้อมากิน ตำหมูยอใส่กุ้งพี่น้องปองป่ายมาเด้อมาเด้อมาเด้อบ่มีอีหยังหลายเรื่องงานเรื่องการมากินกันพี่น้องปองป่าย เป็นน้ำจั่วๆขนมจีนเฮาก็มีกระปุ้นเฮาก็มีพี่น้องปองป่าย กระปุ้นเฮากับพี่ เอาบ่ได้ตำใส่โคกมันน้อยพี่น้องปองป่าย พี่ เอาไว้กับพี่น้องเอาไว้กับไว้คนใช้ ในกระถินเฮาก็มีพี่น้องปองป่ายหมูเก็บมาให้ได้ในกระถินได้เด้ หมูก็อุตส่าห์เก็บมาให้ดีนะพี่น้องเอ้ย โห้ยลงไปเลยพี่น้องปองป่าย มากินน้ำคอยเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องปองป่าย สุขุสุคนในกระถินกับหมูเก็บนี่ย้อนหมูเก็บมาให้จังได้ต่ำแล้วก็จังได้ท้ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง อีเด้อผักกับอีกรอบสอง <laughs> โอ้ยจะคอมเสร็จแล้วนะพี่น้อง ห้ามบอกว่าหลายใหญ่ห้างคำแรกแห้งมานพี่น้องปองป่าย ป้าชุมเจ้า ขนมจีนเอากระปุ้นเกลือโอ้ย <laughs> พี่น้อง กินเลยนะ เกลือหมดเลยนี่เขาเอง เอามาพี่น้อง ปากซีดซีดซีด <laughs> โมเมนต์อย่างนั้นมันยังไม่ได้กินกับเพชรก่อนเลยติ พี่น้องอ่ะ หมูยอแท้ตอนไง ข้าวปุ้นทำบริต่ำใช่พี่น้อง เพราะว่าอย่าง มันโคกน้อย เลยบริยั่วใส่กัน ถ้าโคกไงก็จะได้ยั่วใส่ดอก ในกระถินเม็ดกระถินพี่น้อง กินไปจุกใจไปเลย กุ้งเครื่องโลพี่น้อง หมูยอพี่น้อง หมูยอคือแซ่บแซ่บ น้อง เลิกงานเลิกการมาก็ไอ้กิน คือเก่า ไปห้องยี่ห้อ ตอนตำไว้ให้พี่น้องมึง เนี้ยพี่น้อง พี่น้อง เบื่อพันละหน้าแล้วแซ่บ มาพี่น้องมากินค่อย คุยทุกคน ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ บริเบิ้งเพื่อนนี่ลงมากันละ พี่น้องป้องไป สุขุสุขคน พี่น้องป้องไปแต่ว่าอีกรอบสอง กินนี่พักยกกินน้ำ เอากระปุ้นใส่เลยพี่น้อง อร่อยน้ำไปเลยกระปุ้นเอา เห็นบ่ เลือกน้ำไปเลยน้ำเขาก็ตำเพื่อกระปุ้นน้อยๆนึงมันจะได้เข้ม แม่นบ่ แม่น <laughs> เราเองกินเองตามเองพี่น้องเอ้ยอยู่คนเดียวมาได้มาได้มาได้กินค่อย หมูยอพี่น้อง กุ้งครึ่งโลกุ้ง พี่น้องกันมาแล้วค่อยเผ็ด ค่อยๆกินเผ็ดนะพี่น้อง ในกระดิ่งเนาะ ของมัก กินยังไงกับเพื่อนบนน้ำต่ำนี่ก็ได้ กินไม่ได้ปลาไม่ได้เบาแล้วพี่น้องอยาก เข้าแห้ง มะเขือเฮา พี่น้องเบิ้งสีคือบุเพชร ไอ้จริงบุเพชรพี่น้องนะ กินหมูแตกพี่น้อง เผ็ด มาล่ำลาพี่น้องไปได้บัดนี้นะ คลิปหน้าจะมาพบพ้อกันใหม่อีกเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากเพียงว่าส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พี่น้องคอมเมนต์พูดคุยกันได้พี่น้องเด้อ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อยู่สุขสบาย ความเจ็บอย่ามาใกล้ ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำให้รวย ให้เจริญก้าวหน้า รวยเป็นหมื่นล้านพันล้าน นอนตื่นให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ โรคภัยอย่าได้มาใกล้ อย่าได้มาทัดพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคน ฝากติดตามคำม่วนพาแซบ คือเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม พี่น้อง เพิ่มเติมคือการอยู่การกิน ฮักสุผู้สุคนนะพี่น้องป้องป่าย สวัสดี